ค่ะพูดถึง inflation hedge นะไปที่คำถามต่อไปนะเป็นคำถามยอดฮิตในช่วงที่ผ่านมานะคะ โอ้ที่ผ่านมาคนมองว่าคริปโต เป็น น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น inflation hedge แต่ว่าโอ้โฮเจอดอกเบี้ยขนาดนี้เข้าไป โอ้โฮท่าทางจะ hedge ไม่ไหวนะคะอาจารย์มีมุมมองยังไงกับคริปโตบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับผมคิดว่า เรื่องของคริปโตเนี่ยเห็นด้วยว่าตอนที่คริปโตอันแรกเกิดขึ้นคือบิตคอยน์เนี่ยเขาเกิดขึ้นเพื่อเป็นทางเลือกไม่ให้เพราะว่าเขาขาดความมั่นใจใน US ดอลลาร์ตอนที่เกิด Hamburger Crisis ตอนปี 2008 นั้นคริปโตเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกโดยมีจุดประสงค์ว่าเขาต้องการจะ DeFi ใช่ไหมครับ คือ Decentralized Finance ไม่อยากจะไปยุ่งกับโลก ที่ห่วยๆในการที่ธนาคารกลางทำห่วยๆแบบเนี้ยแล้วคุณบอกผมมาใช้บล็อกเชนเทคโนโลยีผมมาสร้าง เทคโนโลยีของผมอย่างนี้ดีกว่าแล้วคุณมาใช้อะไรที่ไม่มีภาครัฐมาควบคุมกันดีกว่าแล้วเรามาพยายามพัฒนาบล็อกเชนของเรามีระบบ validation เรามีเรื่องของการทำประโยชน์ ให้ได้ไม่ดีกว่าเหรอ นะครับนั่นคือแนวคิดแล้วพอแนวคิดนั้นก็เกิดเฟื่องฟูขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมา แต่ปัญหาผมคืออย่างนี้คือผมดูแล้วว่าเห็นแล้วว่า พฤติกรรมในช่วงประมาณ 7-8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคริปโตเทรดเหมือนกับหุ้น tech PE สูงเลยอะ
ค่ะ
และถ้าเทรดแบบนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตลาดตีความว่า คริปโตแต่ละตัวเนี่ยจะต้องมีเทคโนโลยีที่ใช้ประโยชน์ได้ ถ้าคุณไม่สามารถตอบตัวเองได้ว่าคริปโตที่คุณถือเนี่ยมันมี productivity ทางเทคโนโลยีอย่างไรเนี่ยนะครับ valuation มันจะยืนยากมากในช่วงที่ดอกเบี้ยจะขึ้นไปอีก 200 basis point ในความเห็นของผมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะสรุปว่าผมยังคิดว่าคริปโตยังมี downside risk อีกเยอะครับ
ค่ะ อืม
แต่ย้ำนะครับว่าตอนนี้ที่ผมพูดว่าผมไม่ได้ให้คำแนะนำการลงทุนแต่ว่าความเห็นส่วนตัวเพราะว่าผมไม่ได้เป็น analyst แล้วผมเป็นที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นจะไม่มีคล้ายๆกับใบประกอบอาชีพด้านการให้คำแนะนำทางด้านการลงทุนนะครับให้ฟังกันก็เป็นการให้ความเห็นส่วนตัวนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะตอนนี้ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยกับอาจารย์แล้วนะคะ สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากไปถึง น้องๆไหมคะน้องๆที่สนใจเรื่องการเงินการลงทุน แล้วก็อยากจะเหมือนกับว่า อยากจะทำยังไงให้เงินเขางอกเงยแม้ว่าแบบตลาดตอนนี้มันจะยากอะค่ะ
เรียนอย่างนี้นะครับว่าพวกเราที่อายุสัก20กว่า30เนี่ย พวกเรายังไม่เจอของแข็งเนี่ยยังไม่เคยเจอของจริงๆคือไม่ได้เจอไซเคิลจริงเพราะว่าพอดีตอนปี2008พวกเราคงยังเด็กเกินไป ที่ตอน Hamburger Crisis แล้วตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจเขาก็ฟื้นอย่างช้าๆแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยดูเหมือนเขาช่วย สนับสนุนตลาดหุ้นตลอดเวลาแล้วมีเฟดพุทตลอดเวลา
ค่ะ
ยุคข้างหน้าเนี่ยจะไม่มีเฟดพุทฉะนั้นข้างหน้านี่แหละคุณจะเรียนรู้ดีมากเลย คุณจะ ปีกกล้าขาแข็งขึ้นมาเลยกระดูกคุณจะเบอร์แข็งขึ้นมาเยอะเลยใน3ปีข้างหน้าถ้ารอดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรเยอะแล้วก็สิ่งที่ผมเรียนรู้จากการ ทำอาชีพด้านนี้มาด้านการลงทุนมา30ปีเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือดอกเบี้ย และสิ่งที่สำคัญกว่าดอกเบี้ยคือการขึ้นของดอกเบี้ยเร็วๆรับรองฮะอันนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นพิษเป็นภัยมากที่สุดเลย นะครับ
ค่ะ
จำไว้เลยว่า ท่องไว้เลยว่าดอกเบี้ยอย่าลืมความสำคัญของดอกเบี้ย ครับ
อ๋อค่ะ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ